สวัสดีครับ พบช่องทีเด็ดบอลน้าเอาอยู่ เช่นเคยครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์บอลสี่คู่ จะเน้นบอลที่มีโอกาสชนะมากที่สุด วันนี้วิเคราะห์บอลวันนี้ทีเด็ดยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคลับบรูซพบแอสตันวิลล่าวันที่ หก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลาแข่งขัน ศูนย์ศูนย์จุดสี่ห้า วันนี้ตามเวลาไทย ก่อนจะไปแนวทาง วันนี้นะขอไปสรุปผลงาน หรือเพื่อนๆสามารถย้อนชมคลิปวิดีโอย้อนหลังนะได้เลยนะครับ ก่อนหน้านี้และบอลเต็ง ตัวเดียวสเต็ปสด หนึ่งถึงสิบสอง คู่ มีครบจบทุกวันไว้เป็นแนวทางให้นะครับ เผื่อใครสนใจอยากไปลุยต่อ รับแนวทางแบบนี้ ติดต่อสอบถามมาได้ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านคลิปนี้ไปได้นะครับ น่าจะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ใต้ วิดีโอนี้สามารถสอบถามได้เลย มาลุยต่อบอลคู่แรก คลับบรูซกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่สวยงาม หลังจากที่โชว์ฟอร์ม ห้า นัดหลังในทุกรายการไว้ที่ชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง ต่างกับแอสตันวิลล่าที่ออกแนวทรงตัวลงเตะ ห้า เกมเท่ากัน โชว์ฟอร์มอยู่ที่ชนะ สอง เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ยิ่งนัดนี้ คลับบรูซจะได้เปรียบในเรื่องของสภาพแวดล้อมเล่นในบ้าน ต่อหน้าแฟนบอลกับบอลถ้วยวันนี้ เชื่อว่าจะต้านทานผู้มาเยือนไหวครับฟันธง รองคลับบรูซมีเปอร์เซ็นต์ที่จะต้านทานไหวแน่นอน มาลุยต่อบอลคู่ที่สอง วิเคราะห์บอลวันนี้ ทีเด็ดยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกชักตาโดเนตพบยังบอย เวลาแข่งขัน ศูนย์ศูนย์จุดสี่ห้า น เช่นกัน ชักตาโดเนตเตรียมเปิดสนาม ต้อนรับการมาเยือนของทีมยังบอย โดยชักตาโดเนตผลงานดีต่อเนื่อง หลังจากที่พวกเขานั้นชนะคู่แข่งมาได้เป็นเกมที่สองติดต่อกัน และทำให้ทีมไม่แพ้มาแล้วเป็นเกมที่สามติดต่อกัน แม้เกมนี้จะเล่นที่สนามกลางในเมืองเกนเซนเคอาเชนประเทศเยอรมัน เพราะเหตุผลในเรื่องของความปลอดภัย แต่พวกเขาก็ยังถือว่าได้เปรียบตัวแทนจากสวิตเซอร์แลนด์ แม้ผู้มาเยือนจะทำได้ดีจากการไม่แพ้มาแล้วเป็นเกมที่สองติดต่อกัน แต่กับรายการนี้ยังคงเก็บไม่ได้แม้แต่แต้มเดียว แถมผลงานนอกบ้านยังคงไม่น่าวางใจอีกด้วย ดังนั้นด้วยความเด็ดขาดที่มีของทีมจากยูเครน น่าจะลุ้นเบียดได้ทีเด็ด ขอเทไปทางชักตาโดเนตมีเปอร์เซ็นต์ที่จะชนะในบ้านได้มากสุดครับ จัดไปเอาอยู่ครับ คู่ที่สามทีมใหญ่ชนกัน ยูฟ่าแชมเปี้ยนเตะตีสามวันนี้อินเตอร์มิลานเปิดสนาม ต้อนรับการมาเยือนของทีมอาร์เซนอล โดยเจ้าบ้านมิลาน ยังคงเดินหน้าเก็บผลการแข่งขันได้ดีอย่างต่อเนื่อง และการเก็บชัยชนะในเกมล่าสุดทำให้ทีมไม่แพ้มาแล้วต่อเนื่องเป็นเกมที่แปดติดต่อกันกับทุกรายการ และเป็นการชนะมาได้ถึงเจ็ดเกมอีกด้วย เกมนี้ได้เปรียบเฝ้ารังอีก ในขณะที่อาร์เซนอลทีมจากอังกฤษ ในปีนี้ระดับความเข้มข้นของการเล่นตกลงไปช่วงนี้ หลังจากชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น ตลอดสามนัดหลังยังเชื่อว่าทีมเยือน คงจะเตรียมรับมืออย่างดี จากสถิติที่พบกันมาสามเกมล่าสุด เป็นทางปืนชนะสองอินเตอร์ชนะหนึ่งเกม และน่าจะมีลุ้นเป็นผู้ชนะได้ ชอบจัดขัดสวนทางน้ำมาได้เลย ทีเด็ดฟันธง อาร์เซนอลสู้ได้ ทิ้งท้ายต่อด้วยคู่สุดท้ายตีสามจากแนวทางทัศนะในเกมนี้เจ้าบ้านปารีสแซงแชร์แมง ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้น่าพอใจอยู่ เพราะลงเล่นมา หก นัด เป็นการชนะ สาม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง เกมด้วยกัน ขณะที่ทีมเยือนแอตเลติโกมาดริดผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของพวกเขานั้นก็ต้องบอกว่าทำผลงานได้ดีขึ้นมาหน่อย และก่อนหน้านั้นอยู่เพราะลงเล่นมา หก นัด เป็นการชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้มา สอง เกมด้วยกัน และเกมนี้ ปารีสเองพวกเขาจะต้องเปิดบ้านมาเจอกับทีมเยือนที่เป็นงานที่ไม่ง่าย เหมือนกันก็ตาม แต่ถ้าเทียบกันดูจากศักยภาพทีม และขุมกำลังตัวผู้เล่นภาพ รวมกันดู ต้องบอกว่าเป็นทางด้านทีมเจ้าบ้านอย่างปารีสที่ก็ยังดูเหนือกว่าและดูดีกว่า ทางด้านทีมเยือนทำให้เกมนี้เชื่อว่าโอกาสที่ทีมเจ้าบ้านปารีสจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านเก็บ สาม แต้ม และมองว่ามีความเป็นไปได้ที่สูงกว่ามาก เกมนี้เห็นควรว่าน้าขอเทไปทางเลือกเชียร์ปารีสแซงแชร์กแมงเหมาะสมกว่าสำหรับแนวทางน้าเองก็มีเท่านี้ ถ้ามีความคิดเห็นแตกต่างน้าออกไป สามารถคอมเมนต์บอกน้าหรือสวนทางน้ามาได้เลยนะครับ ถ้าผิดพลาดน้าขออภัยด้วยนะครับสำหรับสมาชิกที่ติดตามอยู่ฝากติดตามช่องน้าด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดวันต่อไป ขอบคุณครับ